อ่ะสัญญาณมา อรุณสวัสดิ์ทุกคนจ้ะ มาแล้วในเช้า วัน พุธปะ <laughs> วันพุธหรือวันอังคารเนาะ <laughs> วันพุธเนาะ <laughs> มีอาการสับสนเล็กน้อยวันพุธที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2563 วันนี้ มาเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าตื่นเร็วมากเลยตื่นตั้งแต่ จริงๆตื่นมาตั้งแต่ตี 3เลยนะ <laughs> แล้วมันก็ นอนทบทวนโน่นนี่ฟังหนังสือเสียงบ้างอะไรบ้างไปแล้วมันก็ เคลิ้มๆเหมือนจะหลับไปเนาะตื่นจริงๆ ก็ยังเป็นตี 4เหมือนเดิมเนาะก็ลุกขึ้นมาเขียนบันทึกโน่นนี่ เรื่องราวต่างๆ ที่รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ดีมรู้สึกว่า ตัวเองเชื่อมโยงกับพลังงานอะไรบางอย่างมาตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะเมื่อคืนรู้สึกว่า มันมีอะไรแปลกๆในความรู้สึกชั้นลึกเข้าไปข้างในมากกว่า ปกตินิดหน่อยหรือว่า อ่านหนังสือ เยอะไป <laughs> อ่านหนังสือบางเล่มเนาะอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆบางเล่มแล้ว ก็เข้าไป สัมผัสธรรมชาติเยอะขึ้นด้วย ช่วงเมื่อวานนะรู้สึกแบบ มันอินกับอะไรบางอย่างเนาะ จนเรารู้สึกว่า เราเหวี่ยงตัวเองอะแบบสุดโต่งไปทางโน้นทีทางนี้ทีจนรู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้ว มันยังไงกันแน่อะไรชีวิต <laughs> มาทบทวนอะไรแล้วเมื่อคืนนี้แบบตื่นเร็วมากนะแต่นอนหลับสนิทมากๆนะเมื่อคืนนี้ นอนหลับเร็วหลับสนิทตื่นมาก็สดชื่นแจ่มใสเลยนะแล้วสมองปลอดโปร่งมากๆแล้วในช่วงที่ตี 3ตี 4เนาะเหมือนว่า พลังงานมันเชื่อมโยงกับ สิ่งภายนอกภายในอะเชื่อมโยงกับอะไรไม่รู้อะ มันทำให้เกิดความแบบ สว่างไสวเบาๆเหมือนแบบ เขาเรียกว่าว่างเปล่าไม่รู้ว่างจนรู้สึกว่า มันบอกไม่ถูกนะมันอยากจะทำอะไรก็ไม่รู้แต่เดี๋ยววันนี้คง เดี๋ยวจะไม่รู้จะสื่อออกมาทางไหนเหมือนกันนะแต่รู้แต่ว่าเขียนบทความเยอะมากเขียนบทความเขียนบันทึกเขียนขอบคุณแปลกๆที่เป็นภาษาที่มันแปลกไปซึ่งบางครั้งใครเคยเป็นเหมือนดีมมั่ง เนี่ยดีมมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเองคือ บางครั้งเวลาที่เราเขียน หนังสือ เขียนขอบคุณหรือว่าเวลาเราวาดภาพอะไร พอเราเขียนไป ถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้เขียนเองอะมันเหมือนว่า มันไหลออกมาจาก อะไรก็ไม่รู้อะ เป็นไง <laughs> หรือดิมเพ้อเจ้อเกินไปเปล่าวะดิมเป็นอะไรวะเนี่ย สวัสดีเอามีคนเข้ามาแล้ว สบายดีน้องจ๋ามหาเศรษฐีจ๋าวงมณีจากสปป.ลาวนะฮะ สวัสดีท่านอิสระภาพฮะชื่อสุดยอดมากเลย วันนี้ดิมเดี๋ยวนะขอคุยตรงนี้หน่อยดิมเห็นชื่อนี้นะฮะท่านอิสระภาพขอบคุณมากๆเลยวันนี้ดิมใช้ปกไลฟ์ปกนี้นะเป็นปกสีเหลืองแล้วมีภาพของนกบินเนาะมันแสดงถึงอิสรภาพ อิสรภาพที่มันแบบ มันสุดยอดมันต้องเป็นการปฏิบัติการขั้นเร่งด่วนเลยนะในเรื่องของอิสรภาพแล้ววันนี้ดีมเห็นชื่อที่ขึ้นมาบนหน้าไลฟ์ของดีม มีชื่อท่านอิสรภาพเข้ามาด้วยมันเป็นความรู้สึกแบบ คือมันตอนนี้ดีมไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของการเชื่อมโยงเนี่ยหลายๆครั้งที่มันมีปรากฏการณ์แบบเนี้ย เกิดขึ้นกับดีมนะจนดีมชินไปแล้ว <laughs> อ่านขอบคุณ พลังงานดีๆจาก มหาเศรษฐีจ๋าหน่อยนะ มหาเศรษฐีจ๋ากล่าวไว้ว่า <laughs> ขอบคุณวันนี้ที่สดชื่นสดใสอากาศดีๆเย็นสบายมีความสุขโชคดีสนุกสนานกับความสวยงามของโลกใบนี้มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มีอิสรภาพในทุกด้านของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณเห็นไหม เห็นไหม ในคำขอบคุณของ มหาเศรษฐีจ๋าก็มีคำว่าอิสรภาพ ซึ่งมันไม่เราไม่ได้นัดหมายกันไว้ก่อนเนาะ แต่มันจูนด้วยพลังงานเห็นปะดิมเลือกปกไลฟ์นี้มาดิมโฟกัส ที่คำว่าอิสรภาพ แล้วก็มีชื่อของคนที่ผ่านเข้ามาคือท่านอิสรภาพเนี่ยไม่เคยเข้ามา ดูไลฟ์สดแบบนี้ของดีมเลยก็เข้ามานะมหาเศรษฐีจ๋าก็เขียนคำขอบคุณที่มีคำว่าอิสรภาพซึ่งตรงนี้ดีมเชื่อในเรื่องของการเหนี่ยวนำของพลังงานที่มันเชื่อมโยง ชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวัน นะ สวัสดีฮะพี่อนบ <laughs> สวัสดีเมื่อวานดิมหายไป <laughs> วันนี้ดิมจะมาปลุกพลังงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของอิสรภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ดิมนึกถึง พระอาทิตย์ดิมนึกถึงแสงสว่างดิมนึกถึง แสงแรกอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นปรากฏการณ์จากภายในตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันมีความรู้สึกกระจ่างชัดด้วยอะไรบางอย่าง แล้วก็มาทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ย ไอ้ความเป็นกายภาพของเราเนี่ยมันแค่ตั้งอยู่เพื่อที่จะให้เป็นทางผ่านของอะไรบางอย่าง ดิมมาทบทวนเอ๊ะทำไมดิมจบหนังสือแต่ละเล่มของดิมไม่ได้สักทีนึงเนี่ยดิมเขียนหนังสือต้นฉบับไว้ เยอะมากเลย แต่ดิมไม่สามารถจบหนังสือเล่มไหนได้สมกับความตั้งใจหรือความพึงพอใจของดีมเลยสักเล่มคือเหมือนมันเสร็จไม่ลงมันจบไม่ลงมันเหมือนมีอะไรที่ ค้างคาเหมือนดีมรออะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขามาเติมเต็ม คือดีมเป็นแค่เป็นผู้สื่อสารเป็นกายอ่ะเป็นกายภาพมนุษย์เพื่อที่จะรอ พลังงานบางสิ่งบางอย่าง ที่จะมาไหลผ่านตัวดีมออกไป เพื่อสื่อสารสิ่งต่างๆอย่างโลกใบนี้อะไรประมาณนี้ แม้แต่ภาพวาดนะดีมฝึกเรียนภาพวาดต่างๆดีมก็ยังหาแก่นสารของตัวเองไม่ได้เลยว่าดีมถนัดที่จะวาด ภาพออกมาในแนวไหน คือบางอารมณ์ก็เป็น น่ารักน่ารักคิคุอาโนเนะบางอารมณ์ก็ดู dark ลึก ไปกระทั่งแบบว่าเหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่จะ ให้คนเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไปทางแนวธรรมชาติจนแบบสุดโต่งอะไรไป แล้วบางครั้งดีมก็เอ๊ะเราวาดออกไปได้ไงวะ อะไรเงี้ยแต่พอมามีกรอบกฎกำหนดว่าเฮ้ยดีมวาดภาพนี้หน่อยดีมวาดอย่างนี้หน่อยดีมทำแบบนี้ดีมทำไม่ได้อะ คือดีมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อในกายภาพของดีมเนี่ยในความเป็น ตัวตนของดีมในภาคมนุษย์เนี่ย ดีมไม่สามารถทำอะไร ได้มากหรอกดีมก็ทำได้ในความเป็นมนุษย์ปกติ แต่ถ้าดีมจะทำอะไรที่มัน advance ขึ้นไปอีกระดับนึงเนี่ย ต้องมีพลังงานบางอย่าง เข้ามาสื่อสารผ่านความเป็นมนุษย์ของดีม เป็นความคิดที่เพ้อเจ้อมากไหมสำหรับคนที่ยังอาจจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวแบบนี้นะแต่มันเป็นสิ่งที่ดีมรู้สึก ทวีขึ้นทุกวันในตัวเองดีมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นมาได้ไงแต่ความรู้สึกที่ได้รับมันกลับมีความรู้สึก มันอบอวลมันอบอุ่นอิ่มเอมอยู่ข้างใน จนเรารู้สึกว่าเราไม่หวาดกลัวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับเส้นทางความเป็นมนุษย์ของเราอีกแล้วอะ คืออยากเล่นไปกับทุกอย่างเลย คือพร้อมอะประมาณว่าพร้อมอะ อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ตอนเช้าๆเนี่ยดิม ตอนนั้นตอนที่ดิมตัดสินใจขึ้นมาปลุกพลังงานตอนเช้าๆมาคุยกับเพื่อนๆแบบเนี้ยดิมจำไม่ได้แล้วนะว่าตอนนั้นดิมตัดสินใจยังไง แต่ดิมรู้สึกว่าดิม เชื่อมโยงกับแสงแรกคือแสงเช้าเช้าตรู่อะไรอย่างเงี้ย ดิมจะถูกปลุกขึ้นมาจาก พลังงานแบบเนี้ย คือมันเป็นความรู้สึกเชื่อมโยง ดิมรู้สึกของถึง พลังของสุริยะจักรวาลเนาะเราก็สุริยะเทพสุริยะพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือ มันเป็นพลังงานที่ เป็นจุดกำเนิดหรือเปล่าดิมก็ไม่รู้แต่ดิมรู้สึกว่า เมื่อก่อนดิมไลฟ์แบบนี้ในช่วงค่ำ มันก็ดีอีกระดับหนึ่งแต่รู้สึกว่าพลังงาน มันไม่เท่าเทียมตอนช่วงเช้าๆแบบนี้เนาะ ก็ลองเปรียบเทียบจากสิ่งที่ดิมลอง ส่งต่อผ่านพฤติกรรมต่างๆของดิมมานะ จนวันนี้ดิมรู้สึกว่าอิ่มแล้วก็ อยากจะเล่าเรื่องราวสื่อสารอะไรก็ไม่รู้แต่ดิมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวมันคงออกมาเองมั้ง ก็ออกมาคุยไปก่อน <laughs> เดี๋ยวอ่านหน่อย อ่าน สวัสดีตอนเช้าตรู่ใช่ไหมพี่นพใช่อารมณ์เช้ามาแรงมากเลยวันนี้แบบตื่นตั้งแต่ฟ้ายังรอให้ฟ้าสว่างยังแอบไปถ่ายรูปพระจันทร์ตอนฟ้าสางมาด้วยนะ พระจันทร์เขายังแบบยังอยู่ค้างฟ้าอยู่เนาะก็ถ่ายรูปมาตอนช่วงประมาณสักตีสี่กว่าๆนะก็ยังสวยงามนะมีดาวดวงนึง ก็ ยังเก็บภาพไว้เพราะ วันนี้มันเดินทางมาแบบ ตั้งแต่ เช้าตรู่ขึ้นมานี่รู้สึกแปลกๆรู้สึกดี ไปวิ่งมาแล้ว5 กิโลเมตรเห็นไหมล่ะ เนี่ยความมีวินัยความเชื่อมโยงดิมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะพลังงานที่มัน action ออกมาผ่านกายเนี่ยในทุกพฤติกรรมเนี่ย มันเชื่อมโยงระดับลึกไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่เรา บางทีเราจับต้องไม่ได้แต่มันรู้สึกได้นะดิมว่าการวิ่งเนี่ยมันคือการขับเคลื่อนพลังงานอย่างหนึ่งไง แต่มันส่งผ่านกายออกมา แล้วดิมมีความเชื่ออย่างหนึ่งคนที่สามารถพาตัวเองออกมาสม่ำเสมอมีวินัยตรงเนี้ย มันต้องมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ลึกไปกว่านั้น ดิมเชื่อว่าคนที่ปฏิบัติการแบบนี้ได้ มันต้องมีอะไรอีกที่ลึกกว่านั้น ที่จะต้อง ส่งต่อความสำเร็จหรือว่าสร้างความสำเร็จอะไรยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อีกอะ เนาะเนี่ยแบบอย่างพี่อนบอะ เนาะเป็นความแบบ <laughs> เป็นเรียกว่าเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีวินัยในตัวเองอย่างแท้จริงเลยเป็นคนที่ เรียกว่ารักตัวเองได้อย่างแท้จริงอะ แล้วคนแบบนี้ก็จะรักผู้อื่นรักโลกรักจักรวาลได้สมบูรณ์แบบเลยอะ พลังงานพุ่งพล่าน <laughs> มีความฟุ้งต้องหาโฟกัสให้เจอใช่ดิมรู้สึกว่าดิมคิดว่าดิมเจอตัวเองแล้วนะบางครั้งดิมคิดว่าดิมเจอตัวเองแล้วเฮ้ยเราแบบนี้แหละ แต่พอมัน ไปถึงจุดหนึ่งมันเหวี่ยงมันมีเหวี่ยงมีอะไรมันฟุ้งๆมัน แล้วจริงๆแล้วไอ้ มันไม่มีทางเดียวอ่ะมันไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ในความเป็นมนุษย์เนี่ย คือเรามาเพื่อว่าเป็นพาหนะเป็นยานพาหนะให้กับ พลังงานอื่นๆอีกอ่ะ คือมันจะต้องเปลี่ยนมันจะต้องหมุนวนมันจะต้องมีแต่ในขณะที่มันเปลี่ยนมันเบี่ยงมันอะไรไปเราเรียนรู้อะไรเราได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีจุดสิ้นสุดมันไม่มีจุดชัดเจนสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ก็บางทีมันก็เก็ตอะไรไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ <laughs> ชีวิตเนาะ <laughs> เดี๋ยวยังเรียบเรียงไม่ถูกนะตอนนี้แต่รู้ว่ามันเหมือนอะไร อัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับภายในของตัวเองเนาะ <laughs> ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รับโชคขอบคุณสิ่งดีๆข่าวดีที่ฉันได้รับตลอดทั้งวันอย่างเหนือความคาดหมายขอบคุณรักนะกิ้งกริ้งนี่ก็พลังงาน ในภาคของทางโลกโลกหน่อยเนาะ ทางโลกโลกซึ่งมันแสดงอาจจะ ผลักดันออกมาจากภายในก่อนเนาะแล้วก็ออกมาทางโลกโลกซึ่งไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะทุกอย่างเป็นการกระเพื่อมไหวของพลังงานทั้งสิ้นเลย วันนี้ดิมโล่งโปร่งเบาจนขนาดแบบพูดโล่งโปร่งเบาจนพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> คือมันมีอะไรมากมายวิ้งวับอยู่ในหัวตัวเองนี่นะแต่มันสื่อสารออกมา บอกไม่ถูกเลยอะแต่รู้สึกดี รู้สึกฟินรู้สึกดีรู้สึก มันอิ่มเอมมันบอกไม่ถูกแต่รู้แต่ว่าวันนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะทั้งกับในตัวดีมเองแล้วก็กับเพื่อนมนุษย์กับมนุษยชาติกับมนุษย์โลกวันนี้รู้สึกไปถึงขนาดนั้นเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าจะเกิดสิ่งดีๆกับตัวเองอย่างเดียวนะ รู้สึกว่าวันนี้วันที่9ธันวาคมพ.ศ. 2563 ดิมรู้สึกถึงความสว่างไสว ทั้งภายในทั้งภายนอก รู้สึกว่าวันนี้มันจะเกิดสิ่งดีๆกับโลกใบนี้ กับทุกๆสรรพชีวิต ทุกๆอะไรเลยอะ ทำไมรู้สึกอย่างนี้ได้ก็ไม่รู้ <laughs> โอเค พอดีกว่า ไปรับแสงอาทิตย์หน่อย ตอนนี้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว ดิมชอบมองพระอาทิตย์น่ะ ชอบมองแสงแรกของวันตอนที่มันโผล่ขึ้นมา ตอนแรกอะ แล้วดิมจะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนได้ชาร์จแบตเนาะ เหมือนได้ชาร์จพลัง เหมือนเราได้สัมผัสดิ่งตรงไปกับ ต้นกำเนิดจิตเดิมแท้ของเราที่เราจากมา เรารู้สึกว่าเรา ไปเจอ พ่อแม่ที่แท้จริงของเราอะไรประมาณอย่างนั้นเลย <laughs> วันนี้ดูจะไปกันใหญ่แล้วนะ <laughs> ดูดิมจะเลื่อนเปื้อนไปกันใหญ่เลยนะ แต่ถ้าใครที่ เข้าใจขึ้นพลังงานแบบนี้จะเข้าใจดีมเนาะ เดี๋ยวดีมก็จะถ่ายทอดพลังงานเนี้ยวันนี้ดีมรู้สึกดีมากๆ เดี๋ยวดีมจะถ่ายทอดพลังงานเหล่านี้ออกมาจากพฤติกรรมในภาคมนุษย์ของดีมให้เต็มที่ที่สุดในวันนี้เนาะ ทั้งกับในเรื่องของการออฟไลน์ออนไลน์ในเรื่องของภารกิจต่างๆ เดี๋ยวดีมจะเขียนแผนชีวิตให้เข้มที่สุดเลยสำหรับวันนี้ นะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับแสงแรกด้วยกันนะฮะสำหรับโซนที่สามารถเห็นดวงอาทิตย์ได้ในขณะนี้เนาะ ส่วนโซนที่เป็นโซนอื่นในโลกในด้านอื่นอาจจะยังอยู่ใน สภาวะในขณะที่ไม่ได้เช้าเหมือนอย่างประเทศไทยของเรานะ วันนี้ปลุกพลังงานกันด้วยความรู้สึกอิ่มเต็ม ความรู้สึกของความสว่างไสวประดุจแสงแรกที่ผุดขึ้นภายในกายใจของเรา ภายในห้วงอารมณ์ ภายในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม ขอให้แสงแรกที่ผุดขึ้นในดวงจิตวิญญาณนี้ ส่งต่อไปยังมวลมนุษยชาติต่อสังคมต่อโลกนะ ต่อจักรวาลนะ ให้สั่นสะเทือนทั่วกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่กับดีมในตรงนี้หากใครได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ดีมสื่อไปนี้ ขอให้ เป็นประโยชน์ต่อสากลด้วยนะคะใครที่พอจะมีพลังงานดีเกิดมีจุดประกายแสงสว่าง เกิดแรงสั่นสะเทือนในตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่ง พอที่จะส่งต่อพลังงานนี้ไปสู่ผู้คนอื่นได้ดีมขอให้ทุกคน action ทันที ในวันนี้นะคะเพราะเพื่อให้มันเป็นจุดสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปณจุดเริ่มต้นที่เราปฏิบัติการร่วมกันนะฮะ วันนี้เดี๋ยวดีมไปก่อนอรุณสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีฮะ